จากที่เข้ามาแล้วก็เห็นคุยที่เกี่ยวกับปริยัตินะคะ แรกๆฟังก็เหมือนจะรู้บ้างแต่ฟังไปฟังมา อะไรเยอะแยะไปหมดเลย <laughs> เหมือนกับเราจับไม่ถูกค่ะมันเยอะไปหมดเหมือนที่ท่านว่า ยังไม่รู้เกี่ยวกับปริยัติเยอะแบบนี้ค่ะ ทีนี้ฟังที่ว่า คำสอนของพระพุทธเจ้านะคะที่ว่าลาดลุ่มลึกมีเป็นระดับระดับไป ทีนี้อยากให้ท่านช่วย เหมือนสรุปเป็นข้อๆค่ะเหมือนกับว่าอันเนี้ย ขั้นอนุบาลอย่างนี้ประถมอย่างนี้มัธยมแบบนี้มหาลัยอะไรแบบนี้ค่ะ คือมันอยู่ขั้นไหนคือ โยมยังจับไม่ได้ค่ะที่ว่าลาดลุ่มลึกเนี่ยมันต้องเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไปเป็น step step อย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากเห็นภาพว่าโอเคตอนเนี้ย ตัวเองน่าจะอยู่ตรง step ไหนแล้วไม่ใช่ ไป คิดเอาเองค่ะว่า step นี้มันคือ การต้องเริ่มต้นที่ศรัทธาหรือเริ่มต้นที่ศีลอะไรแบบนี้ค่ะอยากให้ท่านสรุปมาเป็น step step ลาดลุ่มลึกไปอะค่ะ
ก็ปฏิบัติที่พ่อครูบอกเราช่วงนี้ก็ยิ่งเน้นย้ำเลยเรื่องอปัณณกะ เรื่องจรณะ15วิชา8นี่แหละก็เน้นมาตรงนี้แหละ ที่จะทำให้เราปฏิบัติไม่ผิด คือมีอปัณณกะธรรม ปฏิบัติลดกิเลสเกี่ยวกับกินอยู่หลับนอนเหมือนเมื่อก่อนวันก่อนใครมาเล่านะ ว่าปฏิกรรมฐานชาวโศกก็กินอยู่หลับนอนแต่ตอนนี้มาอ่านเวทนาในการกินอยู่หลับนอนนั่นแหละปฏิบัติศีลข้อที่1 2 3ตอนนี้ย่อมาเหลือ3ข้อ กับคน นะ กับสัตว์แล้วก็กับข้าวของกับพืชแล้วก็มารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนั้นเราอยู่ขั้นไหนก็ไปตรวจสอบ ตรง สังโยชน์ทั้ง10ก็ได้ สังโยชน์ทั้ง10ในของพระโสดาบันในเรื่องของ เรื่องของการกินอยู่หลับนอนของเรานี่แหละเรื่องอะไรเอาเรื่องการนอนก็ได้ ตื่นมาแล้วยังมี ความขี้เกียจอยู่ไหม นี่กำลังพูด อยู่เนี่ยมีมิจฉาวาจาอยู่ไหมยังผิดศีลข้อที่4หรือเปล่าอะไรเงี้ย เอาง่ายๆก่อนกับเรื่องสัตว์นะอย่างที่ว่าข้างๆตัวเรามีสัตว์มีมดไหมมีคนไหม ก็เอาตรงนั้นก่อนแล้วก็ ฝึกที่จะไม่ฆ่าไม่เบียดเบียนแล้วมีใจเมตตากรุณาหวังประโยชน์ต่อสัตว์ทั้งปวงอยู่ไหม คือ ไม่ใช่ไม่ฆ่าแล้วก็ไม่กินละแต่ว่าก็ไม่เมตตา ไม่หวังประโยชน์เพื่อเขาอันนี้ก็ยังไม่เข้าถึง ศีลข้อที่1ที่เป็นวัตถุประสงค์เป้าหมายที่พระเจ้าท่านบัญญัติศีลข้อที่1มา อะไรเงี้ย ก็เอาไปทีละข้อ
คือ คือพวกนี้เหมือนกับว่าคือเนี่ยเบื้องต้นเลยเนี่ยเราต้องมาจับที่ศีลใช่ไหมคะส่วนเราจะจับ ข้อไหนเราก็คือเราต้องจับไปทีละข้อหรือว่าเราต้องดูว่า
เขาเรียกว่าสักกายะนี่แหละคือตัวตนตัวใหญ่ใช่อยู่ตรงไหนกับ
ระยะเราตรงไหน
กับคนคนไหน คนไหนลักษณะไหนที่เราเนี่ยดูดผลัก ข้อที่หนึ่ง เราไม่ชอบใจ แม้เราไม่ฆ่าเราไม่เบียดเบียนแล้วก็จริงแต่เราก็ยังไม่ชอบใจเขาอยู่ ยังมีวาจาที่ไปเบียดเบียนกันอยู่ไหม ก็ลดละด้วยการงดเว้นขาด สัมผัสบ้างอ่านอาการข้างในที่เป็นกายร่วม แรกๆถ้ามันแรงก็ต้อง
ในขณะที่เราพอเรารู้สักกายะแล้วเราก็คือต้องเอา ต้องดูเวทนาเข้ามาก็ต้องเอาเวทนาเข้ามาเลยใช่ไหมคะก็คือมันก็ต้อง
อ๋อ
ทำพร้อมกันเลย
ต้องอ่านมากกว่ามั้งมันมีอยู่แล้วล่ะเวทนาเนี่ยนะ
ต้องอ่านเวทนา
มัน คนเรานี่มันมีความรู้สึกอยู่แล้วล่ะเวลาสัมผัสอ่ะแต่เราไม่ได้กำหนดรู้อาการมัน กำหนดความต่าง กำหนดหมายอ่ะรู้ว่าเราตอนนี้เรามีอาการนั้นอยู่นะ แล้วเราจะลดมันยังไงเราจะใช้พลังงานสร้างพลังงานของเราขึ้นมาพลังงานจิตที่จะไปโอ้เห็นเลยเห็นโทษเห็นภัย เห็นความไม่ดีงามเหมือนเราเห็นแมลงสาบเมื่อก่อนอยากจะให้มันออกไปคล้ายๆอย่างนั้นอ่ะก็กิเลสก็เหมือนกันกิเลสคือแมลงสาบ เมื่อก่อนของเรา เอาออกไปอะไรเงี้ยความรู้สึกโกรธเนี่ยความรู้สึกผลักเนี่ยมันแม้เล็กแม้น้อยมันก็ไม่ดีละความไม่ยินดีอีกอะไรเงี้ย ก็กำหนดกับคนนี้สิ่งนี้เวลานั้นเวลานี้ ที่เป็นสักกายะสักกายะคือตัวตนของเราตอนนั้นน่ะขึ้นมาละให้เราเห็นปัจจุบันนั้นน่ะ ก็ทำมันออกไปพอได้ปุ๊บมันก็จะมี
ค่ะ
ความโล่งความว่างความเบามีปิติขึ้นมาก็เรียกเป็นปิติจากฌานอะไรเงี้ย มันก็จะตอนแรกมันจะมีสัจธรรมมันพอทำแล้วมันไม่ได้ทันทีหรอก มันละอาย ก็จะมาอ้อฮิริโอตปะเกิดขึ้นในสัจธรรมเจ็ดอ่ะใช่ไหมฮิริโอตปะโอ้ยไม่น่าเสียรู้มันอีกละ เสียรู้กิเลสอีกละ ไม่น่าเลยแล้วก็มาอายกับตัวเองถ้าอายมากขึ้นก็ไปบอกสมณะบอกเพื่อนโอ้ยพลาดอีกแล้วเพื่อน สมณะเพื่อนหรือก็จะบอกเราโอ้ย เราเดี๋ยวไปทำอย่างนั้นอย่างนี้อีกอะไรเงี้ยมันก็จะอายละอาย double ละอาย จนถึงกลัวเลยตอนนี้โอ้โหไม่อยากจะเอาเลยเนี่ยไอ้นี่มาอีกละเอากลัวเลยล่ะ โอตปะคือมันกลัวขยดขยาดไม่อยากจะไปทำอย่างนี้มีจิตอย่างนี้อีกละ
แล้วการที่
ความศรัทธาวิริยะ
ค่ะแล้วการที่เราตั้งอธิศีลอธิศีลก็คือเครื่องมือที่จะทำให้เรา ระวังไอ้ตัวสักกายะของเราหรือเปล่าคะ
สักกายะเนี่ยเป็นตัวหยาบละ ตัวหยาบใหญ่ถ้าเราลดสักกายะได้เนี่ยมันก็จะมันก็จะไปข้างในละกิเลสมันจะไม่ออกมาข้างนอกมากละ สักกายะเนี่ยเป็นพระโสดาบันจะรู้ว่าเอานี่หยาบคนนี้เราเจอทีไรเราก็จะดูดจะผลักกับเขาเนี่ยจนถึงขนาดออกทางวาจาสีหน้าท่าทางกิริยากระทำกรรมหยาบๆไปเลย คนนี้อย่าเห็นทีไรเราต้องแบบเข้าไปต่อว่าหน่อยละอะไรเงี้ยหรือเห็นทีไรเราต้องไปคุยคนนี้แหละชอบมากชอบมากยินดีพอใจชอบมาก ไปคุย ชอบดูดดึงถ้าเพศทางเพศก็เอารูปร่างหน้าตาอย่างนี้ เห็นแล้วต้องมอง ไม่มองไม่ได้มองแล้วต้องอยากไปรู้จักไปพูดคุยหน่อยหาวิธีขอเบอร์โทรทางโลกโลกเขาละ <laughs> ขอ add ไลน์หน่อยอะไรเงี้ยแบบนั้นหยาบๆเพื่อสักกายะใช่ไหมลดเฮ้ยอย่างนี้ไม่ดีนะ มันผิดศีล แล้วก็ค่อยๆลดละไปพอไม่ทำละมันจะอยู่ข้างใน มันจะมีผิดบ้างเผลอบ้างอย่างที่ว่ามันค่อยๆละอายค่อยๆเลิกมามีปัญญารู้ทีนี้พอมันอยู่ข้างในก็เรียกว่าเป็นสังโยชน์ที่มันสูงขึ้นก็เป็นพระสกิทาคามี หลุดมาบ้างข้างนอกบ้างอยู่ข้างในบ้างพอพระอนาคามีไม่หลุดเลยข้างนอกเลย กิเลสมันไม่มากพอที่มันจะพอเราหลุดไง คือมันไม่ใช่ว่าไปข่มนะถ้าข่มนี่มันก็จะอัดแล้วมันก็จะกดดันแต่ถ้าลดเป็นขั้นตอนมาเนี่ยพอถึงอนาคามีกิเลสจะเหลือน้อยมากมันก็ไม่ยังไงมันก็จุดไม่ติดให้เราออกไปทำข้างนอก แล้วนั่นแหละค่อยๆไปลดสังโยชน์ข้างในอีก ขณะผัสสะนะไม่ใช่ว่าไปหลับตาทำเหมือนเก่า มันต้องมีสัมมาทิฏฐิตรงนี้ด้วยอนาคามีก็ยังต้องอยู่กับโลกเขากามคุณเขาคนนี้ชอบใจไม่ชอบใจเหมือนเก่านั่นแหละแต่มันอยู่ข้างในนิดๆขึ้นมาไม่ พลังงานไม่พอให้เราออกไปพูดเหมือนเก่าละทำเหมือนเก่าละ จนกว่ามันจะหมดเราก็จะชัดเจนในเรื่องเรื่องนึงนั้นอย่าทำหลายเรื่องมากไงถึงบอกว่าคนสายที่เป็นสายฟุ้งอ่ะ ต้องควบรวมเอามาทีละโจทย์แล้วก็ตัดสังโยชน์ให้มันครบสังโยชน์เรียกว่าอาสวะทั้ง10ให้ครบเลย อ่านเข้าไปถึงเจโตปริยานที่มันเป็น16ขั้นตอนอ่ะเอาไปจับ นะถึงจะเป็นลำดับที่ค่อยๆทำไปทีละอย่างไป อันนี้พูดถึงว่าเราจะทำไม่ได้ทั้งหมดทีเดียวหรอกนะแต่ค่อยๆฝึกไปมันจะมีความละเอียดขึ้นเองอะไรเงี้ย
อย่างนั้นท่านครับคนคนหนึ่งเนี่ย ในตัวคนคนหนึ่งนี่เขาอาจจะเรื่องนี้เขาอาจจะได้เป็นโสดาบันหรือเรื่องนี้เขาอาจจะเป็นอนาคามีอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะหรือว่า
ใช่ อย่างโยมก็ไม่ติดบุหรี่ใช่ไหมมีใครติดบุหรี่ไหมผู้หญิงอ่ะ แต่ทำไมบางคนเขาติดอ่ะเราก็เป็นอรหันต์ในเรื่องบุหรี่มาก่อนแล้วไงไม่ติดมาหลายชาติแล้ว ไม่ติดแต่งหน้า <laughs> ไม่ติดที่จะอะไรอ่ะ ใส่ชุดหรูหราอะไรเงี้ยมันไม่ติดมาแล้วมันได้แล้วอะไรเงี้ย นะ ทรงผมก็ได้เรื่องทรงผม
อ๋อถึง
ได้มาแล้วเป็นอรหันต์มาแล้ว เราก็เอาเทียบเคียงก็ได้อาการที่เราไม่ติดบุหรี่เนี่ยแล้วไม่ดูดไม่ผลักด้วยแต่บางคนไม่ติดแต่มันผลักนะ แต่ไออาการที่มันระคายเคืองก็ส่วนนะควันบุหรี่เข้ามาในจมูกก็ระคายเคืองก็แสบ แต่อาการจิตที่ไม่ชอบใจเราไม่มีชอบใจเราก็ไม่มีควันบุหรี่ลอยมา แต่บางคนหอมบางคนก็เหม็น หนีหรือว่า ต้องไปจัดการ ใครสูบบุหรี่ เอาไปปรับ อะไรเงี้ยมันก็จะมีความดูดความผลักในสิ่งแต่ถ้าเราไม่ติดนะมันก็จะรู้ความจริงตามนั้นแหละอะไรเงี้ย เอาเรื่องอื่นบ้างเรื่องทุเรียนเรื่องของหวาน แล้วทำทีละอย่างให้ชัดเจนไปมันถึงจะเป็นลำดับที่น่าอัศจรรย์ได้ นะ เอาละ พอได้ชัดเจนขึ้นหน่อยเนาะ เอามาพูดไปก็ทบทวนนะก็เพิ่มความชัดเจนให้ตัวเองด้วย